สวัสดีทุกท่านครับผมพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าด่านชายแดนไทยเมียนมาจุดเหนือสุดของประเทศไทยอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับวันนี้มีขบวนแห่พระสิงห์ 1นะครับผมหยกดำใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมจะแห่เฉลิมฉลองมาจากอำเภอแม่จันเนี่ยแล้วก็มาผ่านจุดพรมแดนตรงนี้จุดเหนือสุดตรงนี้ผ่านแล้วก็เอาไปประดิษฐานที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะฮะตามขนบธรรมเนียมประเพณีคือหลังจากสร้างพระพุทธรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะแห่เพื่อให้ประชาชนชาวพุทธเนี่ยได้ชื่นชมบารมีขอพรหลังจากขอพรแล้วเนี่ยถ้าเราเกิดศรัทธาเลื่อมใสก็จะตามไปบูชาหรือไปนมัสการพระพุทธรูปเนี่ยที่วัดที่จะไปประดิษฐานอยู่ที่วัดนั้นนะครับตอนนี้เราก็มายืนรออยู่ที่หน้าด่านข้างหลังเราก็จะเป็นด่านพรมแดนไทยเมียนมานะฮะเพื่อที่จะได้ชื่นชมบารมีพระ หยกดำ พระสิงห์เดี๋ยวมายืนรอตรงนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวน่าจะค่อยๆเลื่อนขบวนมาน่าจะถึงสวนชาแล้วล่ะเดี๋ยวไหลมาเรื่อยๆแล้วก็จะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วก็ชื่นชมบารมีของพระองค์นี้กันนะครับ และนี่คือบรรยากาศชายแดนอำเภอแม่สายนะฮะณปัจจุบันนี้ค่อนข้างเงียบสงบเพราะว่าด่านพรมแดนยังคงปิดอยู่นะครับปิดอยู่เจ้าที่ก็ยังไม่มีใครมาทำงานนะครับอุณหภูมิณขณะนี้นะฮะ 29.1 องศาเซลเซียสจะมีเลขบอกตรงนั้น แต่ก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้ายังเอาอะไรมาขายกันอยู่ นะเดี๋ยวเราจะรอขบวนแห่นะครับ เราจะรอขบวนแห่ พระ หยกดำพระหยกดำนะครับผม จะรอขบวนแห่พระหยกดำกัน เดี๋ยวเดินมาดูของขายของกินกันเนี่ยอย่างที่เห็นเลยเงียบสงบมากนะตอนนี้เมืองแม่สายจากเมื่อก่อนนี่คือคักรถบัสมากันเยอะตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนเดิน เศรษฐกิจก็อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเรารอตรงนี้ดีกว่าเดินหาของเรื่อยๆแล้วก็รอพระจะแห่ นั่งรถแห่มาจนถึงหน้าด่าน พรมแดนอำเภอแม่สายนะครับ
จงได้ปกปักรักษาคณะสัตยาอีพ่ออีแม่ เพื่อได้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายสาธุนะโมพุทธายะ
มีรถ ตำรวจนำหน้า
นะมะพะทาชินะปัสสรกถาอิติปิโสภควาสัมมาอรหังพุทโธปัญจมาเลชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสีธรรมจักังปวัตตยิเอเตนะชัจวเจนะโหนตุเมชหตุเตชยมังคลังสาธุสาธุพ่อจ๋าแม่จ๋าเสียงปอกบุญของคณะสถาวัดพระธาตุจอมสักทองโดยการนำของพระครูบาเจ้าบุญปัญชยานันโท
รถของชัยนะครับ รถของชัย รถต้นเทียนนะครับรถต้นเทียน
พระครูบาป้อบุญมี
มีชื่อรถบอกอยู่ข้างหน้า
พันธรรมวิมาโรนะครับอันนี้เป็นเขาเป็นเงา
รถบุษบก รถแห่หนึ่งนะครับรถแห่หนึ่ง
ได้จึงได้สร้างพระประธานสิ่งขึ้นแล้วแห่งยกดำขึ้นมานี้เป็น ยกมหานินดำสิริมงคลได้เกิดขึ้นกับชีวิตจิตใจแห่งสาธุชนพ่อแม่พี่น้องเราแล้วก็ขอจะได้การญาติโยมข่าวสูง
ธรรมาสนะครับรถธรรมาสแล้วก็นี่คือบารมีของ พระหยกดำนะครับ
เสียงบอกเด็กก็ขอได้ใช้แทนเป็นการนะให้บริการ
กำลังจะผ่าน หน้าด่านแม่สายนะครับผมโอ้พระ
ขอนั้น
หยกดำพระสิงห์หยกดำ
สถานญาตินี้เอามาช่วยกันดาเอามาช่วยกันคิดช่วยกันแต่งกันบุญ
อันนี้รถแห่ สองนะครับมีชาวบ้านเอาร่วมเอาเงินมาทำบุญด้วย
เกิดขึ้นบุญญาบารมียังกับให้เป็นใจดีพี่น้อง ทุกใจจะได้เดือดร้อนน้ำดอกไม้มาลัยยกมือสาธุเลิกพี่น้องทั้งหลายกุศลดวงใจชี้ใจแจ่มแจ้งพี่น้องได้หันแล้วเพิ่นว่าสิบปากเล่าปันเล่าตาหันพระพุทธรูปเจ้าสิงห์หนึ่งซึ่งเป็นหินยกดำหินยกมหานินดำอันเป็นหินมหามงคลยิ่งใหญ่ไพศาลที่จะมาเป็นพระพุทธรูปแล้ววันเดียวนี้เป็นแล้วนะครับพระพุทธรูปแม่เราจะได้ทำพิธีพุทธาภิเษกกันตั้งแต่วันที่24 ตุลาคมถึงวันที่26นะครับวันที่24ถึงวันที่26เราจะมีพิธีพุทธาภิเษก บวงสรวงนะครับบวงสรวงอบรมสมโภช เบิกพระเนตรเนี่ย วันที่20ถึง26บรรดาคณะสถานเจ้าข้านาบุญเราตั้งแต่หลายได้เสียงนี้แล้วก็อย่าได้กล่าวชักเสียหรือเหี่ยวอย่าได้ทำเฉยนะอย่าได้ทำ
นี่นะฮะพระสิงห์หยกดำนะครับพระสิงห์หยกดำใหญ่มากใหญ่สุดในโลกนะครับ
บอก
กำลังผ่านหน้าเราไปให้เราได้ชื่นชมบารมีนะครับยาวไปถึงนู่นเลยแล้วก็รถแห่ยาวมาก
ได้หอได้บริจาคได้คิดได้สร้างเป็น ทำงานเขาเป็นเจ้าภาพ ทางวางเพื่อ
รถนำรถตามค่อนข้างเยอะนะ รถตามเยอะมากเป็นสายเลยอ่ะอันนี้ก็รถ ที่ตามแห่ พระหยกดำนะครับ ก็มายูเทิร์นตรงหน้าด่านพอดี มีชาติพันธุ์รั้วมาร่วมงานด้วยนะฮะเห็นแต่งชุดชาติพันธุ์อยู่ นี่ไงชุดชาติพันธุ์ลัวนะครับ สังเกตว่ารถตามพระเยอะมากนะฮะรถส่วนตัว เรียงมาที่เป็นปักธงชาติแล้วก็ธงธรรมจักรนะฮะที่ยาวไปถึงนู่นเลย
พระหินหยกดำครับผม
หินหยกดำ
ครับผม
จากวัดไหนครับเนี่ย
จะไปวัดพระธาตุจอมสักทองครับผม
จอมสักทองที่แม่จันเนาะ
ครับผม
แห่จากแม่สายไปใช่ไหมครับ
แห่จากแม่สายข้ามแม่สายแล้วก็ไปบนใน
ในเมือง
ตัวเมืองแม่จันครับผมแล้วก็กลับเข้ามาครับ
อ๋อ อันนี้เข็มกัดครูบาอะไรกันนะ
ครูบาบุญปันพยานันโทครับผม
อ๋อท่านนี่ท่านมาไหมครับ
ท่านที่เมื่อกี้ครับผมที่อยู่ข้างล่างเมื่อกี้ครับผม
เมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อท่านเป็นครูบา ที่สำนักสงฆ์รั้วไหม
ครับผม
อ๋ออันนี้แห่นี่พระนี่คือแกะสลักที่แม่สายไหมครับ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ไม่ใช่
ขบวนแห่ต้องบอกว่า <laughs> ค่อนข้างยาว รถเยอะมากนะฮะนี่คือรถศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมงานแห่พระสิงห์หยกดำหนึ่งเดียวในโลกนะครับ
เขาบอกมีวัดวาอารามบอกมีพระพุทธเจ้าเนี่ยเอาไปไหว้อะไรนะครับ คนแต่ก่อนไหว้ดอยไหว้ภูเขาไหว้แม่น้ำมหาสมุทรเนี่ยไหว้ภูเขาไฟพ่องไหว้พระอาทิตย์ไหว้พระจันทร์ไหว้เดือนไหว้ดาวไหว้ผีฟ้านี่โอ้แบบมีวัดวาอารามบัดเดียวนี้แรงสัจจะอธิษฐานของมนุษย์เฮาเนี่ยสาธุหาปะหาที่เพิ่งปะอาศัยเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีที่ไหนก็ฮ้อนถึงพญาอินทร์เจ้าพญาอินทร์อยู่บนฟากฟ้า หูติบตาติบแต้นหินบรรลุกรรมกระด้างบะอ่อนบะไหวพอเล็งมาตั้งโลกมนุษย์โอ้เป็นว่าใครได้ที่เพิ่งปะอาศัยก็เลยไปอาราธนาเอา พระพุทธเจ้าเทวบุตรองค์หนึ่งอยู่บนสวรรค์นะครับได้ถึงคราวแล้วที่จะต้องได้ลงมาโปรดสัตว์โลกทั้งหลายนี่ ก็ลงมาครับอุบัติขึ้นในโลกมนุษย์ของเราแล้วมาได้ตรัสรู้นะครับตรัสรู้ในวันพุธเนี่ย ก่อนพุทธกาลในป้อยแม่ ก่อนพุทธกาล ยังบ่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นเตื้อ เจ้าชายสิทธัตถะได้เกิดมาออกบวชละหมดตึงหมดตึงเสี่ยง ได้ปฏิบัติบอกว่าจะเป็นปฏิบัติอย่างใด จะให้มันบรรลุนะครับจะให้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เปิ้นก็ปฏิบัติมาหมดบอกว่าจะเป็นการบำเพ็ญทุกขกิริยาบำเพ็ญทุกขกิริยาบักกินข้าวบักกินน้ำ49 วันก็บ่สามารถที่จะตรัสรู้ได้ผลสุดท้ายตัดสินใจฉันเข้ามัทุปยาตเข้าทิพย์ของนางสุชาดาถวายเข้ามัทุปยาต49 ก้อน สัจจะอธิษฐานกินแล้วสัจจะอธิษฐานทานแล้วสัจจะอธิษฐานฉันแล้วสัจจะอธิษฐานเอาถาดทองลอยน้ำว่าจะได้ตรัสรู้ก่อหรือบ่ได้ตรัสรู้ถ้าจะได้ตรัสรู้เฮ้อ ถาดทองลอยทวนน้ำขึ้นไป ทันใดนั้นถาดทองก็ลอยทวนน้ำขึ้นไปอันนี้เป็นปาฏิหาริย์บอกกล่าวว่าจะได้ตรัสรู้เดี๋ยวนี้แล้วเสร็จแล้วก็ตรัสรู้ในทันทีด้วยอริยสัจธรรม4ประการทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้แหละครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องจึงเป็นที่พึ่งพระอาศัยของหมู่เฮา จึงเป็นศาสนา ในวันอาสาฬหบูชาได้ประกาศเลยเป็นวันที่เข้าพรรษา ได้ประกาศว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วพระธรรมเจ้าเกิดขึ้นแล้วพระสังฆเจ้าเกิดขึ้นแล้ว